สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာ ပါ
မင်္ဂလာ ပါ ค่ะ
ဒီ နေ့ကကြတော့ပေါ့နော်ဒီ MoMo collagen brand အမပိုင်ရှင်ဖြစ်တဲ့ထိုင်းကအမချောချောလေးနဲ့ပေါ့နော်ပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံကိုအလုံးဖြန့်တဲ့ကိုယ်စားလှယ်ပေါ့နော်အမနဲ့လာဆွေးနွေးကြမယ်ပေါ့နော်
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยนะคะ ตอนนี้นะคะนโมอยู่กับน้อง
Khamkyin
คำจริงนะคะ
น้องคำจริง
ค่ะ
น้องเป็นอินฟลูนะคะของประเทศพม่านะคะ
ค่ะ
ที่มีคนติดตามมากกว่า 700,000 คนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กับน้องกันนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรมาถามน้องกันค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์นะคะ จากแบรนด์ MoMo AG Shine Plus นะคะ มาเสนอนะคะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนนะคะ ที่เป็นมากกว่าคอลลาเจนนะคะ ช่วยในเรื่องการนอนหลับระบบหายใจนะคะ และที่สำคัญคือเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์นะคะทำให้เราชะลอวัยได้นั่นเองนะคะ คือตัวนี้นะคะจะได้ทั้งผิวได้ทั้งสุขภาพภายในตัวเดียวกันเลยค่ะ
ဒီဟာကကြတော့ AG Shine Collagen ပေါ့နော်။သူကကြတော့ဒီအလှပအပြင်ကျန်းမာရေးပြီးတော့အသားရည်ကြည်လင်မှုကိုပိုပြီးတော့ကောင်းစေတဲ့ collagen ပေါ့နော်။သူကကြတော့ဒီအိပ်မပျော်ခဏခဏဖြစ်တတ်တဲ့လူအတွက်ပြီးတော့အသက်ရှူလမ်းကြောင်းပေါ့နော်မကောင်းတဲ့လူအတွက်ရယ်ပြီးတော့သူကခန္ဓာကိုယ်တွေကနုပျိုမှုတွေကိုထိန်းသိမ်းပေးတာပေါ့နော်။
ဟုတ်ပါ တယ်
ဟုတ်
โอเคค่ะ แล้วก็เรามีผลิตภัณฑ์ 2 ตัวด้วยกันนะคะ อีกตัวหนึ่งคือ AC Gluta Plus ค่ะ คือมันแตกต่างกันยังไงเหรอคะ ตัวนี้เป็นกูต้านะคะ ที่ใส่กูต้า 100% นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องกันแดดนะคะ แล้วก็ผิวขาวขั้นสุด กันแสง UV นะคะ ตัวนี้คือเปลี่ยนตั้งแต่สีผิวนะคะ ให้ขาวอมชมพูได้ค่ะ
ပြီးတော့ဒီဟာကျတော့ AC Gluta Plus ပေါ့နော်။သူကကျတော့အဓိကအသားရည်ဖြူစေတာပေါ့နော်။
ဟုတ်ပါတယ်
ပြီးတော့ဒီနေရောင်ခြည်ရလာတဲ့ UV တွေကို ကာကွယ်ပေးတာပေါ့နော်။ပြီးတော့နဂိုကတည်းကမွေးရာပါမဲတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်။သောက်လိုက်လို့ရှိရင်နဂိုအရောင်အသားရည်ထက်တစ်ဆင့်ပေါ့နော်ပိုဖြူစေတယ်။သူကအဓိကအသားရည်ဖြူဖို့အတွက်ပေါ့နော်။
ဟုတ်ပါတယ် ဟုတ်
ใช่ค่ะ 2 ตัวนี้ก็เลยเป็นบำรุงกับปกป้องนะคะ เพราะว่าสมัยนี้นะคะ ครีมกันแดดเอาไม่อยู่ค่ะ ถึงเราบำรุงดีแค่ไหนนะคะ แต่เราไม่มีตัวปกป้องอ่ะ ผิวเราก็ยังโดนทำร้ายอยู่ดี ใช่เราก็เลยมี
ใช่
2 ผลิตภัณฑ์นี้นะคะสำหรับคนที่อยากผิวขาว ผิวสวย แล้วก็สุขภาพดีค่ะ
ပြီးတော့ဒီနှစ်ခုအတူတူပေါင်းသောက်လို့ရှိရင်ပေါ့နော်ကိုအိပ်မပျော်တာတွေဒီကျန်းမာရေးသိပ်မကောင်းတဲ့လူတွေအတွက်ပေါ့နော်ပြီးတော့အသားရည်လည်းပိုကြည်စေတယ်ပိုဖြူစေတယ်ပေါ့
ဟုတ်ပါတယ်
ကိုလိုးရှင်းလိမ်းတာတောင်မှဒီနေရောင်ခြည်ရလာတဲ့ UV တွေကိုသူကကာကွယ်လို့မ ရအောင်ပေါ့နော်အဲ ကြောင့်မလို့ဒီနှစ်ခုအတူတူပေါင်းသောက်လိုက်လို့ရှိရင်အသားရည်ရောကျန်းမာရေးရော ပို ကောင်းစေတာ ပေါ့နော်
ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ် ဟုတ် တယ်ဟုတ် တယ်ဟုတ် တယ်
2 ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ได้รางวัลนะคะ คุณภาพยอดเยี่ยมนะคะ ประจำปีนี้เลยนะคะ ระดับอาเซียนและระดับประเทศไทยเรากวาดมาแล้ว 2 รางวัลค่ะ
ค่ะပြီးတော့ဒီ MoMo collagen brand ကကြတော့ပေါ့နော်အာရှကောပြီးတော့မှထိုင်းနိုင်ငံကောအကောင်းဆုံးပေါ့နော် အကောင်းဆုံး collagen ဆုရထားပြီးသားမို့လို့ ယုံကြည်စိတ်ချစွာသောက်သုံးလို့ရတယ်ရှင်
ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်
แล้วสารสกัดของเราทั้ง2ตัวนะคะนำเข้าจากยุโรปและอเมริกาค่ะ มีงานวิจัยรองรับด้วยนะคะ เรามีใบนำเข้าอย่างถูกต้อง
ใช่ค่ะ
และสามารถขายได้ทั่วโลกด้วยค่ะ
ใช่
ဒီအထဲကပါတဲ့ပါဝင်ပစ္စည်းတွေကကြတော့ပေါ့နော်ဒီနိုင်ငံခြားရောအမေရိကန်ကရောထောက်ခံချက်ရထားပြီးသားပေါ့နော် ဟုတ်
ဟုတ် တယ်
ใช่ค่ะ แล้วก็คือ 2 ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็ก 10 ขวบกว่าขึ้นไปนี่สามารถทานได้ คนสูงอายุทานได้นะคะ ยิ่งทานยิ่งสุขภาพดีนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ผิวแบบได้แค่ผิว แต่ได้เรื่องสุขภาพด้วยค่ะ
ပြီးတော့ယောက်ျားလေးရောမိန်းကလေးရောအသက်10နှစ်ကနေအထက်ပေါ့နော်စပြီးတော့သောက်သုံးလို့ရပြီရှင်
โอเค เดี๋ยวเรามาชิมเรื่องรสชาตินะคะ ปกติพวกเนี้ยจะกลิ่นคาว จะทานยาก แต่ของเรานะคะ ขึ้นชื่อเลยค่ะว่าอร่อยแล้วก็ทานง่าย
ค่ะ
เรามาชงให้ดูนะคะ
သူကအထဲကသကြားလုံးဝမပါဘူးပေါ့နော်ပြီးတော့ဝလည်းမဝစေဘူးပေါ့အနံ့ကလည်းမွေးမွေးလေးပေါ့နော်အဲလာ
ใช่ นี่ค่ะ คนก็จะละลายง่ายๆเลย
ဒီ strawberry အနံ့မွေးမွေးလေးပေါ့နော်
เป็นกลิ่น ใช่ กลิ่นประมาณนั้น แต่เป็นอันนี้เป็นองุ่นแดง และอันนี้เป็นองุ่นสีม่วงค่ะ
အ
เดี๋ยวลองชิมกันเนาะ
ာ
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
หวานหวานหน่อยแต่ไม่หวานมาก
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นกลิ่นหวานจากผลไม้ ใช่ ซึ่งไม่มีน้ำตาล แล้วตัวนี้ก็คือไม่กระตุ้นอินซูลินด้วย ทานแล้วไม่มีผลกับคนที่ลดน้ำหนักอยู่นะคะ แล้วก็คนที่เป็นเบาหวานทานได้ค่ะ เพราะตัวนี้ทำมาเพื่อสุขภาพเลย
อ๋อဒါကကြတော့သကြားလုံးဝမပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ weight ချနေတဲ့လူအတွက်ကောပြီးတော့ဆီးချိုသမားတွေရောသောက်လို့ရတယ်ပေါ့နော်သူကအရမ်းချိုတာမဟုတ်ဘဲနဲ့နည်းနည်းလေးချိုချို မွေးမွေးလေးပေါ့နော်ဟုတ်
ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกคนนะคะที่อยากมีผิวขาวนะคะ สุขภาพดีนะคะ ให้มาดื่มแบรนด์ MoMo AG Shine Plus นะคะ ทั้ง2ตัวยิ่งดื่มสุขภาพยิ่งดีเลยค่ะ
ဆိုတော့အလှပအတွက်ပဲမဟုတ်ဘူးဒီကျန်းမာရေးအတွက်ကောအသားရည်ကြည်လင်ဖြူဝင်းဖို့အတွက်ကောပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့နုပျိုမှုတွေကိုရေရှည်ထိန်းသိမ်းပေးမယ်ဒီ AG Shine Collagen ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီ AC Gluta Plus ကိုနေ့တိုင်းသောက်သုံးပေးဖို့မမေ့ကြနဲ့နော်
ถ้าคนไหนนะคะสนใจสั่งซื้อนะคะ ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งพม่านะคะ เราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ในคลิปนี้เลยค่ะ
ထိုင်းဘက်ကရောမြန်မာဘက်ကရောဒီ collagen နဲ့ gluta မှာယူချင်တယ်ဆိုရင်ဗီဒီယိုထဲမှာ page ထည့်ထားပေးပါမယ်ရှင်။
ค่ะ วันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ได้ไหม อันนี้ต้อง